ການສ້າງແສງທຽມໃຫ້ກັບຮູບພາບ ເຮັດໃຫ້ຮູບພາບມີຄວາມໜ້າສົນໃຈຫຼາຍຂຶ້ນ ມີວິທີການເຮັດແບບໃດ ສາມາດຕິດຕາມໄດ້ໃນຄລິບເລີຍ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາพ้อกันกับปัญญาดี ไอ ที เมด ช่องที่จะสร้างมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพทางด้านไอที สอนมือใหม่ใช้ Photoshop ในมื้อนี้ จะมาแนะนำแนวทางในการสร้างแสงเทียมให้กับรูปภาพ เพื่อเฮ็ดให้รูปภาพดังกล่าวมีความน่าสนใจหลายขึ้น มีวิธีการแบบใด เรามาเริ่มกันเลย โดยเริ่มแต่ให้เราไปเปิดรูปภาพที่เราจะนำมาสร้างแสงเทียมขึ้นมาซะก่อน หลังจากนั้นแล้ว ในแถบ layer ทางเบื้องขวามือ ให้เราไปทำการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีก layer หนึ่ง หลังจากนั้นให้เราไปเลือกเครื่องมือทางเบื้องซ้ายมือ โดยไปเลือกที่ Brush Tool อ่าหรือว่าการเลือกแปรงในการทาสีให้กับรูปภาพนั่นเอง และการเลือกแปรงแล้วให้เราเลือกหัวแปรงว่าเราจะเอามีรูปร่างหรือว่าโครงร่างแบบใดในการใช้สร้าง ในตัวอย่างอาจารย์จะเลือกหัวแปรงหมายเลขหกสิบอ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือไปเลือกสี ก็คือออกสีเหลืองๆอ่อนๆ เพื่อว่าจะให้มันคือกันกับแสงแดดที่ส่องลงมาจากฟ้านั่นเอง ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปอ่าวาดสีลงไปเลยอ่าระบายสีลงไป ทาสีลงไปนี่อ่าตามจุดที่เราคิดว่าแสงมันจะลงมานั่นเอง ก็คือทาไปเรื่อยๆ อันนี้คือตามความเหมาะสม ก็คือให้เราทาเอาประมาณนี้ ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาปรับทิศทางของแสง โดยการไปเลือก layer ที่เราต้องการจะสร้างก็คือตัวนี้หนึ่งครับแล้วไปที่เมนูคำสั่งฟิลเตอร์แล้วไปเลือกคำสั่ง Blur หลังจากนั้นก็คือไปปรับทิศทางโดยใส่คำสั่งคำสั่ง Radial Blur เมื่อ Radial Blur แล้วเราจะเข้าสู่เมนูของ Radial Blur ก็จะมีการปรับอยู่ สองสาม อย่างเนาะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นแบบ Spin Spin แล้วก็เป็นแบบซูมในตัวอย่างให้เราเลือกเป็นซูมเนาะ ในส่วนข้างหลังก็คือ Quality ในความละเอียดของเส้นหรือว่าแสงหันก็ให้เราเลือกเป็นเป็น Best อ่าเป็น Best ก็คือดีที่สุด แล้วก็มาปรับอ่าความเข้มข้นหรือว่า รัศมีของแสงให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้เราปรับในช่องสี่เหลี่ยมหันก็คือปรับว่าแสงจะให้ลงมาลักษณะแบบใด เมื่อใดตามต้องการแล้วให้เราใส่โอเค แล้วก็จะเห็นว่าทิศทางของแสงก็จะลงมาตามที่เราปรับเลื่อนหาในตอนที่เราเลื่อนเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นแล้วให้เราทำการ Copy Layer หนึ่งหรือว่า Copy Layer แสงหันขึ้นมาอีกจักสาม Layer ให้เป็นสาม Copy จะรวมทั้งหมดกับ Layer ต้นฉบับก็จะเป็นสี่ Layer นั่นเอง หลังจากนั้นแล้วให้เราเลือกเพื่อจะ merge ก็คือคลิก Layer เทิงๆแล้วกด Shift ค้างแล้วก็มาคลิก Layer ตัวสุดท้ายของแสง แล้วก็คลิกขวาเพื่อจะไปเลือกคำสั่งรวม Layer หรือว่า Merge Layer นั่นเอง เมื่อรวมเรียบร้อยแล้วจะเหลืออยู่แต่ Layer เดียวในส่วนของแสง หลังจากนั้นแล้วให้เราไปปรับทิศทางตามที่เราต้องการอีกทีหนึ่ง โดยไปที่ทางเบื้องขวามือก็คือเครื่องหมายลูกศรก็คือ Move to นั่นเองใน Move to เราก็ให้เราไปปรับเลือกเส้นขอบขึ้นมา แล้วก็ให้ไปปรับความเหมาะสมโดยการอาจจะเป็นขยายบอหรือว่าอาจจะเป็นการปรับรูปร่างการหมุน หรือว่าการวางตำแหน่งของแสงให้เกิดความเหมาะสมกับรูปภาพ แต่ละรูปภาพของเรา อันนี้คือขึ้นอยู่กับว่าความเหมาะสมของรูปภาพเป็นหลักเนาะในตัวอย่างอาจารย์ก็จะปรับอยู่ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะไปทำการปรับความเบาบางของแสง โดยไปปรับที่ opacity ทั้งเบื้องขวามือในส่วนของ layer เนาะก็คือปรับ opacity อันนี้เราก็เบิ่งตามตัวจริงว่ามันมันต้องการแสงขนาดใด ความหนาแน่นของแสงขนาดใด ให้เราเบิ่งตามความเหมาะสม คืออาจารย์ปรับนี่ก็คือเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าขั้นตอนในการสร้างเท่านั้นเองเนาะจะบ่ได้เน้นความความสมจริงแฮงเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาบ่หลายนั่นเอง เมื่อปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปใส่คำสั่งฟิลเตอร์อีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ไป Blur หลังจากนั้นก็ไป Gradient Blur ก็คือจะไปปรับความฟุ้งของลำแสงที่สิสะท้อนลงมานั่นเองเห็นบ่ปรับเบื้องซ้ายเบื้องขวาอันนี้ก็เช่นเดียวกันคือกันกับปรับ opacity ลักษณะนี้ก็คือให้เราปรับไปเบื้องซ้ายเบื้องขวาแล้วก็เบิ่งรูปตัวอย่างนำว่ามันมีความเหมาะสมกับรูปภาพดังกล่าวหรือบ่ให้เราปรับเบิ่งตามความเหมาะสมของรูปภาพแต่ละรูปนั่นเอง ในขั้นตอนต่อไปให้เฮามาเลือกโหมด ที่แสงจะตกกระทบ กับรูปภาพว่าจะให้ตกกระทบอยู่ประมาณใด ให้เฮาค่อยเลื่อนไปเบิ่งเอา ว่า แสงรูปแบบใดที่ มีความเหมาะสมของรูปภาพดังกล่าวนั้น ถ้าเลือกได้แล้วเฮาก็คลิกเอา ขั้นตอนต่อไปให้เฮามาเลือกสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีก layer หนึ่ง เมื่อเลือกสร้าง layer ขึ้นมาแล้วก็ให้ไปเลือกที่เมนู สำหรับ option ทั้งเบื้องลุ่ม แล้วก็ไปเลือกคำว่า solid color เพื่อจะเลือกสีในตัวอย่างให้เลือกเป็นสีดำ เพราะว่าจะเห็นให้ให้ปรับให้หูเป็นสีสีดำๆแน่นอยหนึ่ง เนาะ หลังจากนั้นแล้วก็ให้เราทำการ สลับตำแหน่งของ layer ที่สร้างขึ้นตอนบางหนึ่งฮะ มาสลับกันกับ layer ของ ลำแสง คือเลื่อนลงมาสลับกันนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปให้เรามาเลือก opacity ของ layer ที่สร้างใหม่หรือว่าสลับลงมาเบื้องหนึ่งหัน โดยการปรับเบื้องซ้ายเบื้องขวาหันแหละเบื้อง ขึ้นอยู่กับว่า ความเหมาะสมของรูปคือกันตัวนี้ก็ได้ เราจะเบิ่งว่าเออจะเอารูปประมาณส่ำใดอารมณ์ใดประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาเลือก layer ทั้งเบื้องขวามือ อ่า layer ที่มีตัวสีดำกับสีขาวติดกัน ให้เราไปคลิกช่องสีขาว แล้วให้ไปเลือกเครื่องมือ brush หรือว่าแปรง ที่จะทำการลบ อ่าแล้วก็ปรับขนาดแล้วก็ปรับความเบลอของ แปรง หลังจากนั้นก็มาทำการลบ ในการลบในส่วนนี้ก็คือลบเพื่อหยังเพื่อให้เกิดความ แตกต่าง แสงบนใดที่ตกตกกระทบกับ รูปภาพหลาย ก็ให้สีแจ้งๆแน่ถ้าตัวใด แสงตกกระทบรูปภาพหน่อยก็เฮ็ดให้เป็นแบบสีดำๆอันนี้ก็คือเบิ่งเอาว่าความเหมาะสมของรูปภาพที่เราเลือกมาเฮ็ดหั้น มีความเหมาะสม ขนาดใดเนาะแล้วก็ทำการลบไปเรื่อยๆ จนกว่า เกิดความสมจริงสมจังขึ้นมานั่นเอง ในการลบนี้เราก็สามารถลบได้เรื่อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับ รูปภาพ ขึ้นอยู่กับรูปภาพ หลังจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อเราลบเราหยังเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังบ่เกิดความ สมจริงก็คือให้เราไปปรับ opacity ของ layer ต่างๆทั้งเบื้องขวามือปรับ opacity ความหนาแน่นของของแสงนั่นเอง เพื่อให้เกิด มิติที่ เราพอใจ ในตัวอย่างที่อาจารย์เฮ็ดให้เบิ่งนี้ก็คือเป็นเพียงแต่แนวทางในการสร้างแสงเทียมเท่านั้น อาจารย์ก็ได้ลองเฮ็ดได้หลายวิธีคือกันในการสร้างแสงเทียมนี้ มีวิธีนี้ที่ง่ายที่สุดและก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ พ่วมใช้ Photoshop แล้วก็เริ่มสร้างงานทางด้านลักษณะแบบนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายให้กับมือใหม่ที่กำลังฝึกหัดอยู่เนาะ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะขอแนะนำเพียงแต่เท่านี้เนาะ รูปที่เราได้นี้หลังจากนั้นก็คือให้เราไปเซฟแล้วก็เก็บไว้ได้ตามไดรฟ์ที่เราต้องการ สุดท้ายของคลิปนี้อาจารย์ก็จะขอฝากไว้เพื่อเป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราเบิ่งคลิปแล้วมีขั้นตอนใดที่บ่เข้าใจและก็ขั้นตอนใดที่ยังสับสนอ่าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปที่อาจารย์ได้เฮ็ดขึ้นนี้ เพื่อในภายหลังอาจารย์จะได้มาตอบเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวให้กับบุคคลที่สนใจนั่นเอง ในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้อาจารย์ก็จะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดมีปัญหาหยังก็คือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป อาจารย์ก็จะมาแก้ไขให้ และอีกเทื่อหนึ่งขอบใจสำหรับผู้ที่กดติดตาม และก็ผู้ที่กำลังจะกดติดตาม สุดท้ายอีหลีก็คือขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดทุกคน